มาเมื่อนั้นพี่ขี่เปิดเพลงต่ำตึมชอบเพลงอะไร ผมชอบเพลงแบบนั้น พี่ขี่ยาวๆมันหมดแม่ มันนั่งมันเสียมันเสียลูกโมอะไร
ตับสดสดยั่วยั่วจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวหลาสิพาพี่น้องมากินตับดิจ้าพี่น้อง ตับสดสดใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้อง ตับหวานหวานยั่วยั่ว สาวหลาบ่เคยกินดิบเด้อพี่น้อง คลิปนี้ สิพามากินตับ ปอบเข้าแล้วครับงานนี้ สาวหลากินตับครั้งแรกในชีวิต เว้าเล่นซื่อพี่น้องสิเอาไปลวกหรือสิเฮ็ดตับหวานเด้อพี่น้องสะออนว่ามันพวงใหญ่ก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งเนาะจ้ะ ตับหมูเด้อจ้ะนี่ตับหมูตับหมู ตับหมูยั่วๆแล้วจ้ะพี่น้อง ว้าย สายดิบ บ่กล้ากินดอกพี่น้อง ลวกพอเฮิมๆนี่กล้าอยู่จ้ะพี่น้อง ยั่วยั่วยั่ว ยั่วยั่วพี่น้องอันนี้หั่นเรียบร้อยจ้ะ หั่นแค่ครึ่งเดียวจ้ะเหลืออีกบักหลายตับใหญ่แห้งจ้ะพี่น้อง โอ้ โอ้